ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูใบสายดันเลนนะครับ นี่ครับวันนี้พามาดูโครงบางนานะ เครื่องยันมา120แต่ที่น่าสนใจคือล้อครับ ดูล้อเขานะ โคตรกว้างอะ่ะ คุมคันเร่งโดยใช้เบียร์นะครับนี่ดูล้อเนี่ย มีใครกว้างกว่านี้อีกไหม เบาได้น้ำสาดเนี่ย ก็ยังเป็นขลุบสมัยก่อนอยู่เลยนะครับ ที่ยังไม่ใช่ขลุบถาดนะ นั่งแถวบ้านผมก็เรียกนั่งสกีนะ เป็นขลุบลากเอานะครับ นี่ครับ120 DI ครับ แล้วก็ใส่ล้อยักษ์ล้อยักษ์ ใส่ล้อยักษ์นะครับ ก็ อยู่ข้างๆที่เกี่ยวข้าวครับผม นี่เสียหนึ่งเกี่ยวอยู่นู่นนะคือแปลงข้างๆครับ ก็เลย เห็น ออกมาย่ำนานะก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องดูนะครับว่า FC ดูว่านี่ครับวัยรุ่นล้อยักษ์มังกรไม่ใส่ด้วย แต่คือล้อใหญ่มากครับ ล้อแบบน่าจะเป็นวง 30 อัพขึ้นอะ แต่ไม่รู้30เท่าไหร่นะแต่คือเป็น ใบสี่ครับแต่กว้าง น่าจะประมาณ ผมก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะเลยประมาณเลย30เซนครับ ความกว้างนะ ยังไงเลย12นิ้วแน่ๆ ไม้บรรทัดกว่าเนี่ย ดูเลย ใหญ่กว่าเครื่องอีกแล้วเขาอะ เนี่ย ดูเลย คนขับเพิ่งตื่นครับ บอได้ไปตีปลามานะเพิ่งตื่น ดูล้อเลย ก็ดูแล้วน่าจะย่ำเสร็จไป2อันแล้วนะครับนี่2อันนู้นนะ แล้ว เหลืออันนี้เพิ่งปั่นมาเช้าน้ำเพิ่งมานะ เพิ่งปั่นมาเช้านะครับ น้ำเพิ่งมา พามาดูตัวแรง เร่งน้ำบนล้อเลยครับ อ๋อจับงานด้วย เล่หน้าสี่นะครับ นี่ ใช้คูบลากครับ นั่งสกีโค้งบางนานะครับ ก็ขูบแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะคือแบบมันเละเลยนะครับแต่ว่ามันหนักเครื่อง นี่ครับ บางพื้นที่ก็ยังใช้ขูบแบบนี้อยู่นะครับ คือแต่คืออย่างนี้มันก็หลายขั้นตอนนะมันต้องเอาขูบใส่ เอาสกีมัดอีกบางทีก็ทำที่เกาะนะครับแต่ถ้าเป็นขูบถาดก็คือใส่สลักแล้วก็ไปได้เลย ก็แล้วแต่คนชอบครับบางคนเขาชอบขูบแบบนี้เพราะว่ามันเละดี แต่นี้ก็ไปรอยเดียวก็เรียบละเอียดเลยนะแต่คือเครื่องนี่ ไปน้ำม้วนล้อเลยครับ ก่อนที่จะมาเป็นขูบถาดก็จะมาเป็นขูบอย่างนี้ก่อนนะครับ คุมคันเร่งโดยชายเบียร์ครับผม ก็ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนี่กับวัยรุ่นล้อยักษ์120 DI นะครับแล้วก็ขูบ แบบดั้งเดิมเลย นี่ครับวัยรุ่นล้อยักษ์นะ มันไม่สูงนะครับแต่มันกว้าง ล้อเขานะ ก็โอเคครับผมฝากติดตามช่องวัยรุ่นดูไบผมด้วยก็ ถ้ามีคนชอบคลิปแนวนี้ก็จะมาถ่ายให้ชมใหม่ครับ